หมอปอเทพญาณจะมาให้ทุกท่านนะเช็คดวงภาพรวมประจำปีนะคะ มาฟังกันเลยค่ะว่าใครจะดวงดีดวงเด่นในปี สองห้าหกเจ็ด นี้ค่ะ รายการมูมูมูให้ปัง ดังให้พอโดยหมอปอเทพญาณ สนับสนุนโดยแปรงสีฟัน Brush Me คุ้มค่าและดี Brush Me รับประกัน สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ในปีนี้เนี่ยเป็นที่รักที่เอ็นดูกับผู้ใหญ่เจ้านายผู้ชาย แล้วที่สำคัญนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เป็น backup ของเราอยู่ และที่สำคัญเรื่องวาจาพารวย วาจาเนี่ยคำพูดเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวค่ะ ให้พูดสิ่งดีๆ อธิษฐานบอกคนออกไป ทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จดั่งใจหมายแน่นอน และเรื่องการเงินค่ะ คุณมีเกณฑ์ได้รับโชค เสี่ยงดวงซื้อลอตเตอรี่ได้ โดยใช้เลขที่บ้านหรือเลขฝันนะคะ เอามาเสี่ยงดวงขอให้จำฝันกันให้ได้นะ แค่นี้ก็จะรวยแล้วนะคะ และสำหรับคนมีคู่ค่ะ ในปีนี้เนี่ย คนที่คุยกันมานาน รักจริงหวังแต่ง ฉะนั้นเนี่ยใคร plan อยากแต่งงานเนี่ยเตรียมตัวจัดงานได้เลยนะ สาวๆก็มีเกณฑ์ถูกคุกเข่าขอเซอร์ไพรส์ภายในปีนี้แน่นอนค่ะ คนโสดอยู่เตรียมตัวสละโสดได้เลยในปีนี้นะ จะมีคนเข้ามาจริงจังกับเราแน่นอนนะ จากที่ชวดมานาน สุขภาพดีไม่มีปัญหาแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ อาจจะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ในการเป็นอยู่กินนิดนึงนะ จะได้แข็งแรงแบบเสถียรไปนานๆค่ะ สำหรับการแก้เคล็ดแล้วก็เสริมดวงนะคะ ชาวราศีกรกฎให้บริจาคข้าวสารผลไม้กระป๋องนะคะ ผลไม้ของหวานน้ำตาล หรือแม้กระทั่งโซฟาต่างๆนะ ยกเว้นผลไม้ดองค่ะ ก็จะเป็นการเสริมดวง สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ระวังเรื่องทีมงาน เรื่องมีลูกน้องนะคะ อาจจะต้องตรวจตารอบคอบในการงานมากขึ้นและที่สำคัญอย่ามีปากเสียงหรือเหตุการณ์ที่นำไปสู่การทะเลาะกับผู้ใหญ่เจ้านายผู้หญิงค่ะ ช่วงนี้ยังไม่มีเกณฑ์โยกย้ายนะคะ หรือว่าถ้าโยกย้ายไปที่ใหม่ก็จะได้อยู่แค่ระยะสั้นๆเท่านั้นเองนะคะ สำหรับเรื่องการเงินค่ะ ยังมีอุปสรรคติดขัดอยู่งานใหม่ๆที่เริ่มทำยังไม่ได้รับผลกำไรเป็นกอบเป็นกำหรือเป็นรูปธรรมนะคะฉะนั้นเนี่ยใช้จ่ายให้ควบคุมแบ่งบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะ ระวังเรื่องการหมุนเงินไม่ทันอีกหนึ่งเรื่องเลยทีเดียวค่ะ ความรักนะคะ คนโสดอยู่ยังไม่เจอคู่ คนมีคู่ระวังปากเสียงนะกับคู่ของเรา หรือการผิดใจกับผู้ใหญ่ผู้หญิงของทั้งสองฝ่ายนะคะ ต้องใช้สติใช้การสื่อสารดีๆ คุยกันให้เคลียร์แล้วก็จะไม่มีปัญหาในภายภาคหน้าค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะให้ระวังเกี่ยวกับลำไส้ใครที่ขับถ่ายไม่ดีมาตลอดนะที่ผ่านมาให้ไปตรวจเช็คร่างกายพบหมอใกล้ชิดแพทย์หาอาหารเสริมมาทานเปลี่ยนไลฟ์สไตล์โภชนาการในการรับประทานอาหารค่ะและเสริมดวงแก้เคล็ดค่ะให้สักการะขอพรกับหลวงพ่อโสธรที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะรวมถึงการถวายหรือบริจาคของใช้อุปกรณ์เกี่ยวกับห้องน้ำทิชชู่แปรงขัดไม้กวาดต่างๆนะคะก็จะแก้เคล็ดในช่วงนี้ได้ค่ะ สำหรับราศีกันนะคะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้นะใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะงดขยายในช่วงปีนี้ก่อนนะคะอาจจะกลับมาทำภายในประเทศก่อน เพราะว่างานออนไลน์งานต่างๆนะยังมีอุปสรรคติดขัดนะคะแถมยังมีคู่แข่งปรากฏตัวขึ้นมาและมีศัตรูนะหรือมีคนที่จะจ้องเลื่อยขาคุณอยู่นะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะในการลงทุนในการทำงานต่างๆให้ดีในปีนี้ค่ะการเงินค่ะงดการซื้อของชิ้นใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นที่ดินอสังหาบ้านต่างๆนะคะเพราะว่าจะเกิด เหตุการณ์ที่เราหมุนเวียนเงินไม่ทันอันนี้น่ากลัวมากๆเลยทีเดียวนะคะฉะนั้นงดไปก่อนเลยค่ะปีนี้ค่ะสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะความรักเป็นยังไงปีนี้นะคะคุณอาจจะมีความไม่เข้าใจหรือสื่อสารกันแล้วไม่ตรงใจกันนะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในคู่นะคะที่สำคัญนะอาจจะเป็นชนวนมาจากเรื่องของการเงินนี่แหละค่ะฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจกับคู่นะต้องเจรจาแบ่งสัดส่วนให้ดีนะก็เหมือนเพื่อนร่วมหุ้นคนหนึ่งนะในในงานในเงินในความรักนะรักษาความสัมพันธ์ให้ดีนะอย่าให้เงินเป็นสิ่งที่ทำให้ความรักของคุณแตกสลายไปค่ะและสำหรับคนโสดค่ะใครเข้ามาคุยดีด้วยช่วงนี้ต้องเช็คโปรไฟล์ให้ดีเลยทีเดียวมีเกณฑ์จะเจอคนที่มีคู่แล้วนะคะหรือมีครอบครัวแล้วหลอกให้เรารักค่ะฉะนั้นเนี่ยเช็คให้ดีๆก่อนนะเช็คให้ชัวร์ค่ะเรื่องราวของสุขภาพนะคะอาการเจ็บป่วยที่เป็นมานานแล้วนะคะอาจจะยังคงไม่หายดีนะเป็นต่อไปต่อไปเรื่อยๆอยู่นะใครที่เป็นโรคเกี่ยวกับความดันสายตาหรือเลือดนะช่วงนี้ต้องเช็คเลือดหรือตรวจสุขภาพร่างกายพบหมออย่างใกล้ชิดเลยค่ะเสริมดวงและแก้เคล็ดนะคะในปีนี้ให้สักการะขอพรท่านพญาครุฑค่ะศาลหลักเมืองเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะพระอิศวรพระศิวะนะคะแบบนี้ก็จะทำให้มีเทวดาปกปักคุ้มครองดูแลเราหายห่วงในปีนี้เลยค่ะหมอปอเทพญาณเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนทุกอาชีพทุกราศีไม่ว่าช่วงชีวิตนะคะจากนี้จะเป็นยังไงนะคะก็ขอให้คิดดีทำดีพูดดีนะคะสิ่งดีๆก็จะหลั่งไหลมาเทมาค่ะและที่สำคัญนะคะก็ทำบุญทำทานบ้างนะคะปล่อยปลานะคะทำสังฆทานนะเข้าวัดปฏิบัติธรรมบ้างแบบนี้ใช้ชีวิตให้เป็นปกติมีความสุขไม่ต้องเครียดนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะก็ขอให้รู้ว่ามีดีมีสุขมีทุกข์มี happy นะคะเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะไม่มีอะไรยั่งยืนยงแน่นอนค่ะพบกันใหม่นะคะวันต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ รายการมูมูมูให้ปังดังให้พอโดยหมอปอเทพญาณ
สนับสนุนโดย Brush Me คุ้มค่าและดี Brush Me รับประกัน แอดมาที่ ไลน์ at B R U S H M E Brush Me เพื่อรับโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษดีๆ เฉพาะครอบครัว Brush Me เท่านั้น